สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี เมื่อสักครู่ทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาผมพอกสนุกคือเก่าที่ส่องสนุกสาวลาวพี่น้องมื้อนี้สนุกกะมาหาเอื้อยเนาะพี่น้อง เอื้อยของสนุกคนที่สองอะไรพี่น้อง ตอนนี้สนุกกะมาฮอดเที่ยงหน้าเพิ่นไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ไปสนุกกะสิพาขึ้นไปหาเพิ่นพี่น้องบัด ตอนนี้ก็ฮอดนาแล้วเนาะพี่น้องอันนี้เป็นเที่ยงนาเนาะ อันนี้ก็สิเป็นลานน้อยของสนุกพี่น้อง <laughs> ค่ะไม่พี่น้องเอ้ยสนุกก็บ่ได้มาหาแต่หึงแล้วเนาะได้เป็น หาหกเดือนก็ว่าได้เนาะพี่น้องเพราะว่า เพิ่นก็อยู่กับลูกเพิ่นสองคนนั่นแหละพี่น้องเพราะว่า พี่อ้ายของสนุกเพิ่นก็ตายจากไปได้ประมาณสองปีแล้วเนาะก็เลี้ยงลูกสองคนพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นเอื้อยของสนุกเนาะพี่น้อง
ดีได้ไหม สบายดี
เพราะว่าเพิ่นก็มาอยู่พี่เนาะพี่น้องมาอยู่พี่ก็หลายปีแล้วแหละเนาะ เพิ่นก็อยู่กับลูกสองคนเนาะพี่น้องเพราะว่า หลานของสนุกกะบ่มีพ่อเนาะกำพร้าพ่อ ผู้ผู้น่ะก็นอนอยู่พุ่นเนาะพี่น้อง ผู้น่ะประมาณห้าปีบ่พี่น้อง ตอนนี้ก็เอื้อยเพิ่นสิพาไปฮีดยานางอยู่ป่าพุ่นเลยพี่น้อง เพิ่นก็มาอยู่พี่ก็หลายปีแล้วเนาะพี่น้องมาเฮือนหญ้าเนาะและบัดนี้พัด ผัวก็มาตายเนาะพี่น้องผัวตายได้สองปีแล้วแต่เพิ่นก็บ่เมื่ออยู่บ้านเนาะเพิ่นก็อยู่กับลูกเพิ่นสองคนพี่น้อง อยู่ตามมีตามเกิดหั่นแหละเนาะให้เมื่ออยู่บ้านเพิ่นกับบ่เมื่อพี่น้อง สนุกกับมากับเอื้อยของสนุกเนาะอันนี้เป็นสาวแต่งเพิ่นพี่น้อง เพราะว่ามันตอบแสงแดดมันก็สิมืดแน่เลยพี่น้องตอนนี้ก็สิพากันไปฮีดยานางเนาะพี่น้องพู้นแหละอยู่ดงอยู่เหล่าพู้นแหละเนาะ เพราะว่าบ้านสนุกอึดยานางเนาะแต่อยู่บ้านโนนสำราญหรือว่าบ้านนากอยน้อยนี่บ่ได้อึดยานางเนาะพี่น้อง เอื้อยของสนุกเพิ่นอยู่บ้านนากอยน้อยเนาะ หรือว่าสิเอิ้นอีกแบบนึงกับบ้านโนนสำราญหั่นแหละพี่น้อง วันนี้ก็มาหาหลานเนาะผักเวียกก็มาหาหลานสนุกบ่ได้มาแต่งเฮิงนะพี่น้องกะ นะหลานของสนุกก็ได้ ว่าแต่อีตนเนาะพี่น้องบ่มีพ่อ ให้เมื่ออยู่น้ำสนุกเพิ่นกับบ่เมื่อเนาะเพิ่นได้ละเพิ่นอยู่พี่แหละกะ ก็ติดแล้วพี่น้องเอ้ยคันสิว่าแล้วเฮาอยู่หลายปีเนาะเจ็ดแปดปีแล้วก็เรื่องที่อยู่แล้วก็บ่อยากเมื่อนะพี่น้องเอ้ย พุ่นแหละพี่น้องไปพอกันอยู่ดงยานางพุ่นแหละเนาะบัดนี้ ตอนนี้ก็มาฮอดยานางไปติดเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ไอ้เอ้ยน้องเพิ่นแอ่นกันพี่น้องเพราะว่าตะเฮงเลยเนาะบ่ได้มาหากันกะแอ่นกันลมกันเนาะสนุกก็คิดฮอดอยู่แต่กะเฮ็ดได้ละละเวียกงานเนาะสนุกก็ได้ พักเวียกมื้อนี้ก็เลยมีโอกาสก็เลยได้มาหาหลานพี่น้องก็คิดฮอดหลานเนาะบ่ได้มาเฮงเลย มื้อนี้วันที่สามสิบ ป้าตะ อันนี้ก็เป็นเอื้อยใหญ่เนาะพี่น้อง อันนี้เป็นพี่สาวคนใหญ่เนาะ อันนี้ก็สิเป็นคนที่สองพี่น้อง สนุกเป็นคนที่สามเนาะแล้วก็สิมีน้องชายอีกสองคนพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็ฮีดยานางเนาะพี่น้อง ฮีดยานางเพราะว่าบ้านสนุกอึดยานางเนาะอยู่พี่ใครแน่พี่น้องเอ้ย มีหลายเนาะอยู่พี่คำว่าอึดพี่น้องเอ้ยแต่ให้ในหน้ากะบ่ได้อึดยานางอยู่บ้านนี่ค่ะ <laughs> เอ้ยอึดแต่เข่าพี่น้องเอื้อเนาะสนุกว่างกับเอื้อยมันนี่ก็เลยพามากันมาหา อีแม่เพิ่นก็คิดฮอดเนาะเพราะว่าลูกก็บ่ได้มาหาเพิ่น เจ็ดแปดเดือนแล้วบ่จักแหละได้แหละตั้งแต่ ใกล้เฮาสิลงดำนาพวกพี่น้องแต่ยามตกกล้าพวกเนาะมาหาเพิ่น แต่หึงแล้วพี่น้องเอ้ยสิเพิ่นก็แอนกันมื้อนี้ เอื้อยกับน้องสิเพิ่น พู้นแหละสิพากันไปหายานางพี่น้องสิเอาหลายๆโลดมื้อนี้หายานางอึดอีแม่ว่าเอาหลายๆเด้อว่ะ
ยานางบ่มีอยู่บ้านชาวแต่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ยานางอึดพี่น้องเอ้ยอยู่พี่หาบ่อึดยานางอยู่พี่หา บางห้ามฮีดยานางให้นะสาวเลยเด้อ ร้านสนุกกาดุได้พี่น้องเอ้ยฮีดยานางเก่ง สนุกสิให้หน้าให้เบิ่งหน้าตาของยานางเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นใบยานางเนาะพี่น้อง กะใบยานางยามแรงเนาะพี่น้องสิเป็นแบบนี้แหละเนาะมันก็ คันยามพ้นมันก็กว่านี่ เห็นมาลูกเห็นลายปะ เอามาให้น้าสาวไว้ ลานสนุกก็ได้ <laughs> ผูกเต็มกำมือพี่น้องเอามาพี่มาพี่มาน้าสาวพี่มา มาไว้ เอ้ยยิ้มเลยมามาลูกมาเออผูกพี่น้อง <laughs> เบิ่งไม้ทางตาเด้อ โอ้ยมาขี้อ้นจะบัดลายแต่พี่น้องอันนี้
ป้านกเธอคำเดียวเข้ม
<laughs> ป้ามาขี้อ้นเต็มบัด
เออ มาที่อ้อนลายนี่
<coughs>
อ้าพี่ยานาง ยานางหมูน้อยบ่นี่เฮ้ย
ใช่เฮ้ย
นี่นางนี่มาถ่ายเอาแม่นี่นี่แหละดูนางหมูน้อย
เอาละเฮ้ย เอ อ
ยานางหมูน้อยแหละนี่เอาบ่
ยีนางหมูน้อยพี่น้องมันบลายเอ้ย
นี่ มันบ่ลายพ่อแม่พี่น้องบ่ได้เอาดอกเออ
อืมมันบลายไม่ได้เอาดอก
ป้ามักขี้อ้น
ป้ามันคืออ่อนเต็มเสาแต่งแล้วพี่น้อง โอ้เต็มแขนเสือเพิ่นเนาะ
หมุนนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหมุนป่าอายานาง
ไม่คืออ่อนลายซ้ำ
อึดเนาะมักขี้อ้นก็ลายยานางบ่ได้มีกันได
คันเขาข่าวดงแห้งหลายเนาะยานางอันนี้เขาบ่ได้ข่าวดงพี่น้องฮีดเอาตามเดิน ตอนนี้ก็เพิ่นก็ฮีดเอาเนาะพี่น้องได้หลายเติบเลยผู้อยู่น้ำเอื้อของสนุกเนาะ
พี่น้องเอ้ยไปเรื่อยๆ
ได้หลายเลย ฮีดพุ่นละพี่น้องฮีดไปจนเต็มถุงพุ่นละเนาะผู้ลานน้อยก็ได้ <laughs>
นี่จะหมักขี้อ้นเด้อ
มาเคี่ยนกันหลายหลายเนาะมื้อนี้สนุกกันก็ฮีดอยู่นะพี่น้องแต่บ่ได้ฮีดหลายเนาะเป็นมือกล้องให้เอื้อยกับเอื้อยช่องเอื้อย
ไปใหญ่
<laughs> มื้อนี้สนุกมาเอื้อยพ่อเอื้อยช่องเอื้อยเด้อ
อุ่นลงดีหัว
เออ <laughs> บ่ได้มาหากันแต่หึงเลยเนาะพี่น้องก็คิดฮอดแหละ
โอ้ผักอะไรได้แต่
ฉะนั้นสนุกก็บัดเมื่อสนุกก็สิไปแม่น้ำมันหุ่งเพิ่นพี่น้องเพราะว่าเพิ่นปลูกมะหุ่งหลายดกอยู่เนาะ อยู่บ้านอันสนุกหันบริมีมะหุ่งกกมันยังน้อยพี่น้องเอ้ยปลูกบัดกกใหญ่แล้วมันเป็นมะหุ่งผู้พี่น้องมันเราบ่มา นี่แหละพี่น้องบรรยากาศดง อันนี้สิเป็นไห่ห้างค่ะเจ้าเนาะพี่น้องนี่ ไห่ห้างเขาแหละพี่น้องเขานำเข้าเขาปลูกเข้าใส่ยามนะเนาะ พอยามนี่ก็จะนั่งก็เกิดแถวบ่อนแปลนนี่แหละพี่น้อง
แม่ลุงสิอ้น
นี่
สิอ้นลูกมาพี่
ป้ามาเกี่ยนเต็มหัวลานกูบ่เลยชัว
เดี๋ยวผักอะไรลูกหลานไม่ใช่นะฮะไม่ใช่ลูก
หลานน้อยก็ได้
โอ้ยมันมือบหลา
และสนุกว่างกะมาหาหลานเนาะพี่น้องกะ
นะเฮ้ยเอานะมากินแซ่บ
มีเงินมีคำสนุกกะเอามาเยินเอามาแบ่งปันเอื้อยใส่น้ำเพราะว่าบ่มีผู้หาเนาะเพิ่นกะ อยู่กับลูกสองคนเนาะเข้ากะเพิ่นเฮ็ดหน้าปีนี้กะได้ข้าวสิบสอบพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดกินสามปากเพิ่นนั่นแหละ เพิ่นก็ให้คนมาไทยให้บางทีก็น้องซ้ายว่างน้องซ้ายเพิ่นก็มาเฮ็ดซอยเนาะ เมื่อใดเพิ่นว่างก็มาไทยให้กับเฮ็ดสองคนสามคนลูกเต้าเพิ่นนั่นแหละพี่น้องได้ข้าวสิบสอบเนาะปีนี้กะ ก็คือสิบ่เบิดดอกพี่น้องจะนั่งได้หลายเติบเนาะพี่น้องป้าไปเบิ่งสาวแตงพี่น้องป้ามักขี้อ้อนยมเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
ได้แต่งเขานะฮะแต่งฮะฮะ
ผู้ ผู้น้องเพิ่นกะ อันนี้เอื้อยเพิ่นเนาะ
ที่ไปเก็บทางใดพ่อแม่พี่น้องมันในดอนเนาะจ้ะ
ผู้ มักขี้อ้อนยมเพิ่นเลยพี่น้อง
นี่จะหมักขี้อ้นพ่อแม่พี่น้องหมักขี้อ้นยมใส่เสื้อหมักซ้ำ
หาเอ้ย
เสื้อหมักหมักขี้อ้นหมักซ้ำได้นี่เสื้ออันนี้มันยุ่มง่ายเนาะ
อืม อ๋อติดตา
มุนไปตัวทีบนะ
เครือแมงต้นมาเราอะเครือต้นมาเราอะ
เสื้อต้นไม้
เออ
กองขี่แล้ว
เออเพิ่นว่าว่าเครือยังไงคือมินแต่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นพ่อของดี สิเพิ่นพาพ่อของดีเอื้อกับน้องสิเพิ่น
โอ้ย เกิบสาวไว้นี่เลย
ป้าพี่น้องผู้
ใบใหญ่ๆพ่อแม่พี่น้อง
มันจะใบใหญ่ๆผู้สิเต็มทงยางก็ได้พี่น้องเอ้ย
เต็มทงเลยจะน่ะกระเมื่อละพ่อ
อย่านั่งหลายแท้ได้พี่น้องแถวนี้ผู้แถวก็จะขายในตลาดก็มีแต่เอาอยู่บ้านอันนี้เลยเนาะพี่น้องบ้านอันนี้อย่านั่งมันอึดเนาะเอ้ย
งามงามพ้นทั้งงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวแต่งขึ้นนี่นี่นี่ ตอนนี้ก็เฮ็ดยานางแล้วก็สิพากันไปเอามาหุงพี่น้องบ้านนี้ ก็สิพากันไปเอามาหุงเนาะพี่น้องยานางก็ได้หลายเติบแล้วผู้ ผู้เต็มถุงพี่น้องเอ้ย
ได้เติบพ่อแม่พี่น้อง
ผู้ มันนี้ก็สิไปสู่มาหุงพี่น้องบ้านนี้ผู้
สู่มาหุ่งได้ปะ
ไปจรกรรมมาหุงเอื้อยก่อนมาป้นเนาะบ่นะดอกแงวพี่น้องฉันก็บ่เคยเห็นจะเถื่อเนาะ
มาป้นนะปีนี้จ้ะ
ตอนนี้ก็ฮอดก็มาหุงไปที่เรียบร้อยเลยพี่น้อง <laughs> นิ่งกันอยู่สามคนเลยน้อง
ไปสู้ได้
ผู้ จะได้เสียวได้เด้เนาะมานี่เนาะตอนนี้ก็ได้แล้วพี่น้องปอตมาบักใหญ่เนาะสแตงเพิ่นสุพี่น้องเอ้ย โอ้กสิพากันเมื่อแล้วพี่น้องบ้านได้มาหุงแล้วเนาะเมื่อเที่ยงพุ่นแหละสแตงกะเพิ่นสุมาหุงได้ที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง
ได้แล้วพ่อแม่พี่น้องหมากบักใหญ่พ่อแม่พี่น้อง
มาบักใหญ่พุ่นแหละกสิพากันเมื่อแล้วพี่น้องบ้านนี่
มาเด้อบัดนี้
เมื่อเที่ยงพุ่นแหละเนาะ โอเคพี่น้องตอนนี้สนุกกะหายานางมาไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ฮอดเที่ยงแล้วก็ มังหุงก็ได้เลยพี่น้องวันนี้ก็สิมาจบคลิปเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเอื้อยใหญ่เนาะพี่น้องอันนี้สิเป็น เอื้อยคนที่สองของสนุกเนาะส่วนนี้เป็นคนที่สามพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้มาหาหลานเนาะพี่น้องบ่ได้มาแต่หึงเลยพาเอื้อยมาหาหลานแล้วก็มาหาเอื้อยอีกคนหนึ่งเนาะ โอเคพี่น้องสนุกกับสิกอโตลาแล้วมันนี้ก็สิพากันเมื่อเนาะ จังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สนุกหน่อยเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สนุกในสั่งคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้อง ไปแล้วเด้อพี่น้องสบายดีสวัสดี
สบายดี